พาไปชิมทุเรียนใต้กันบ้างค่ะคุณผู้ชม
อืม
พาไปชมสวนทุเรียนพื้นเมืองบ้านต้นปริง อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาของเกษตรกรท้องถิ่นผู้สืบทอดภูมิปัญญาชาวบ้าน ในการอนุรักษ์พันธุ์ทุเรียนหายากนานนับชั่วอายุคนนะคะ จนทำให้ทุเรียนของที่นี่เนี่ยกลายเป็นสมบัติของชุมชนที่มีอายุมากกว่า สองร้อย ปีแล้วคุณออฟคุณผู้ชมนะ
ครับ
พาไปที่พื้นที่สวนแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่บนโคกเจ็ดเส้นในพื้นที่หมู่ที่ ห้า ตำบลคลองหลัง อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลา มีลักษณะภูมิประเทศเป็นเนินเขา ดินดี น้ำดี และมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ส่งผลให้ทุเรียนพื้นเมืองเจริญเติบโตได้ดี โดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมี ไม่เร่งการเจริญเติบโต ปล่อยให้ทุเรียนเติบโตตามธรรมชาติ และเป็นแหล่งปลูกทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองที่หายากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไอ้ผีไม้เคยได้ยินไหมคุณอ๊อฟคุณผู้ชม
หือ โอ้ไม่เคยเลยครับ
พันธุ์ไอ้บ่อ
โอ้
พันธุ์เขียวฟ้าโห ไอ้ขมิ้น และน้ำนม แต่ละพันธุ์เนี่ยล้วนมีลักษณะเฉพาะด้าน
อืม
ทั้งกลิ่นรสและสีของเนื้อทุเรียนนะคะ เขาจะตั้งชื่อตามลักษณะของเนื้อทุเรียนอ่ะอย่างพันธุ์ขมิ้น เนื้อมันก็จะเหลืองเข้ม รสหวานมันติดปลายลิ้น หรือว่าอย่างพันธุ์น้ำนม เนื้อก็จะเป็นขาวนวลนุ่ม กลิ่นหอมละมุน
อืม
อ่าลักษณะก็จะแตกต่างทั้งกลิ่นรสแล้วก็สี นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ซึ่งนำคณะเข้าเยี่ยมชมสวนของนายประภาสจันดารัตน์เกษตรกรท้องถิ่น ผู้สืบทอดภูมิปัญญาชาวบ้าน ในการอนุรักษ์พันธุ์ทุเรียนหายากเปิดเผยว่า ทุเรียนพื้นเมืองที่นาหม่อมเนี่ยถือว่าเป็นเสน่ห์เฉพาะถิ่น บางต้นเนี่ยอายุกว่า สามร้อย ปีแล้วคุณผู้ชม
โอ้โฮ ครับ
ต้องใช้คนถึง สิบเอ็ด คนโอบอะนะ
โอ
ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ธรรมชาติคัดสรรและอยู่คู่ชุมชนมานาน
้
แต่ละพันธุ์ก็มีรสชาติเฉพาะตัวนะคะ อย่างที่เล่าให้ฟัง อย่างพันธุ์ไอ้บ่อ ก็จะมีลูกเล็ก เมล็ดลีบ เนื้อหนา หอม แต่ว่าเหนียวหนึบ เนื้อพันธุ์น้ำนมก็จะสีขาวนวลดูเรียบง่าย แต่ว่ารสชาติเนี่ยซ่อนความละมุนลึกเอาไว้แบบคาดไม่ถึงเลย ท่านผู้ว่าบอกว่าแบบนั้น
อืม
ทั้งนี้สำนักงานเกษตรอำเภอนาหม่อมมีแผนพัฒนาสวนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพันธุกรรมทุเรียน และส่งเสริมการผลิตแบบปลอดภัยจากสารเคมี ผ่านการขยายพันธุ์ การปรับปรุงต้นพันธุ์ให้ต้านทานโรค รวมถึงการพัฒนาให้ผลผลิตมีคุณภาพสูงขึ้น รองรับการตลาดที่กว้างขึ้น เพื่อสร้างรายได้และเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตเกษตรกรในพื้นที่อย่างยั่งยืนค่ะ
โอ้โฮ น่าไปเที่ยวมาก ๆ เลยนะครับ
จริงๆ
ตอนนี้ทั่วไทยมีแต่สวนทุเรียนก็
ค่ะ
ว่าได้นะครับ
ฉันอยากชิมทุกสายพันธุ์เลยอ่ะ
ใช่ไหม ต้องไปเยือนแล้วล่ะ
ค่ะ
นะครับ นมสดนี่นะ น่าชิมนะ
นก <laughs> ใช่ค่ะ น้ำนม น้ำนม
เออ น้ำนมนะครับ